เพราะว่ามันสบายไปไหมอะกับการที่นอนอยู่แล้วได้เงินถูกปะคะ
ค่ะ
บางคนก็ใช้จังหวะที่เราล้มลงไม่มีทางไม่มีโอกาส
อืม อืม
แต่ก็อยากได้เราในการจ้างเราขึ้นงานก็มีค่ะ
ค่ะ
ชาวเน็ตนะคะถึงกับอึ้งค่ะเมื่อคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะใช้คำเฉพาะได้แบบคล่องปากค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของคุณศรรามค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากไปร่วมงานบวงสรวงซีรีส์มั่งมีสีศพค่ะก็ขณะให้สัมภาษณ์เรื่องงานแล้วก็การใช้หนี้นะคะซึ่งสาวติ๊กค่ะได้กล่าวว่ามีคนนะคะเหมือนกับว่าอยากจะมารับเลี้ยงดูนะคะให้เงินเป็นล้านๆค่ะเพื่อช่วยปลดหนี้นะคะแต่ตัวเองค่ะหวังอยากจะหาเงินด้วยความสามารถนะคะความบริสุทธิ์สะอาดค่ะเพื่อให้ลูกนั้นภูมิใจนะคะแต่ระหว่างการให้สัมภาษณ์ค่ะติ๊กก็มีการใช้คำนะคะว่าขึ้นงานได้อย่างไหลลื่นค่ะเรียกว่าไม่สะดุดนะคะเล่นเอาชาวเน็ตค่ะถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคำคำนี้ค่ะมันเป็นคำเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะแหมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเธอรู้ความหมายหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆค่ะชาวเน็ตนะคะก็เลยบอกว่านะไม่ควรจะออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะเพราะว่าแต่ละครั้งที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็ดูเหมือนว่าจะติดลบซะมากกว่านะคะแล้วก็คำคำนี้มันก็ไปสะดุดหูกันไปตามๆกันเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
อ่ะพี่ติ๊กใช้เวลาใช้การ move on ยังไงคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีแบบว่าส่ง direct message มาว่า เออพี่อยากให้เงินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีเงินเก็บเอาไว้เป็นก้อนหนึ่งไปใช้หนี้แต่ตัวเราอะเราคิดว่าเราอยากจะทำงานก่อนนะคะเพราะว่ามันสบายไปไหมอะกับการที่นอนอยู่แล้วได้เงินถูกปะคะ
ค่ะ
มันก็มีนะคะที่แบบว่าใช้ช่วงจังหวะที่เราอ่อนแอล้มลง
ค่ะ
ซ้ำเติมเหยียบซ้ำก็มีนะคะ
ค่ะ
บางคนก็ใช้จังหวะที่เราล้มลงไม่มีทางไม่มีโอกาส
อืม อืม
แต่ก็อยากได้เราในการจ้างเราขึ้นงานก็มีค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอประกาศเลยว่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วไม่ได้เดินทางทางนี้ค่ะถ้าเดินทางทางนี้นะคะชีวิตก็คงแบบไม่มีหนี้
อืม อา
ถูกไหมคะ
อย่าง
ก็มีเยอะค่ะ